สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาแนะนำตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า GoWabi นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเป็นตัวแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถให้เราเนี่ยสามารถค้นหานะคะแล้วก็จองบริการต่างๆค่ะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความงามของเราค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสปานะคะ การทำเล็บนะคะ ทุกคนนะขออ่านโพยนิดนึงเพราะว่าเขามีเยอะมากๆเลยนะคะนะทำคิ้วนะคะทำผมนะคะทำเล็บนวดสปานะคะต่อขนตาแล้วก็บริการกำจัดขนค่ะทุกคน ซึ่งจะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะมาทำให้เราเนี่ยถึงหน้าบ้านเลยนะคะทุกคนนะจะบอกว่ามันเป็นบริการที่ดีมากเลยนะคะกับตัวแอปที่มีชื่อว่า GoWabi นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะถ้าใครเนี่ยอยากจองบริการนะคะแบบเดียวกับพลอยนะคะเดี๋ยววันนี้พลอยจะไปบอกกันแบบละเอียดเลยนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องจองยังไงกันบ้างนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะเราก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าใครนะคะอยากจองบริการจาก GoWabi แบบพลอยนะคะทุกคนนะก็สามารถไปที่ลิงก์ที่ตัว description ได้เลยนะคะแล้วก็กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะแล้วก็ไปทำวิธีการพร้อมกันที่พลอยจะบอกกันต่อไปนี้ได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็กดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยซึ่งหน้าตาตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็อนุญาตไปเลยนะภาษาค่ะทุกคนอันนี้ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะทีนี้ก็กดต่อไปได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ต้องการให้เขาแจ้งเตือนไหมก็กดไปได้นะคะทุกคนนะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนพอเราเข้าสู่หน้าหลักนะคะของตัวแอปพลิเคชันของตัว GoWabi เขาแล้วค่ะทุกคนหน้าตาแอปพลิเคชันเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนจะบอกว่าเหมือนเราจะต้องอยู่ในนี้นานทุกคนเพราะว่าแบบบางทีเราอยากเสริมสวยนะคะเราเรียกเขามาทำที่บ้านได้ด้วยคือตัวนี้มันดีมากๆเลยนะคะทุกคนนะอันดับแรกนะคะทุกคนพออยากจะแนะนำเลยนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่คำว่าบัญชีของฉันนะคะแล้วก็กดในการสมัครเป็นสมาชิกของกับเขาก่อนเลยนะคะเพราะว่าสุดท้ายเวลาที่เราไปกดนู่นกดนี่กดนั่นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมาทำวิธีนี้กันอีกนะคะเพราะฉะนั้นกดสมัครเป็นสมาชิกเขาไปเลยนะคะโดยสามารถล็อกอินได้หลายช่องทางค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Google Apple นะคะหรือว่าอีเมลนั่นเองค่ะอันนี้นะคะพอก็จะง่ายๆนะคะดำเนินการผ่าน Facebook ไปเลยนั่นเองค่ะกดผ่าน Facebook ไปได้เลยนะคะกดดำเนินการต่อไปได้เลยเนาะแล้วก็ดำเนินการต่อไปได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนที่นี้นะคะพอเรากดสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มค้นหานะคะแล้วก็จองบริการกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถจองได้เลยนะคะทุกคนโดยที่ไม่ต้องไปนั่งรอที่ร้านให้เสียเวลาเนาะอันดับแรกนะคะทุกคนพอเราเข้าสู่หน้าหลักเขาแล้วนะคะพออยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่คำว่าโปรใกล้ตัวค่ะเพราะว่ามันเนี่ยจะรวบรวมนะคะร้านค้าที่อยู่ใกล้บริเวณที่เราอยู่นะอ่ะกดไปที่โปรใกล้ตัวได้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนเราเลื่อนดูบริการได้เลยซึ่งบริการพวกนี้มันจะอยู่ใกล้บ้านเรานะคะเวลาที่เราอยากไปเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็จะสะดวกมากๆนะคะทุกคนนอกจากนี้บางทีเนี่ยในแอปเขาเนี่ยอาจจะมีส่วนลดให้เรานะคะและซึ่งอาจจะได้ราคาถูกกว่าที่เราเนี่ยไปนั่งหน้าร้านหรือว่าไปหน้าร้านเองด้วยซ้ำนะคะทุกคนนะอ่ะสมมตินะคะอันนี้เนี่ยพอก็เลื่อนดูนะคะมีบริการอะไรบ้างเนาะอันนี้พอก็เลื่อนดูเลยนะจะมีพวกคลินิกค่ะทุกคนแล้วก็พวกแบบว่าเออเสริมความงามนะคะร้านทำเล็บอ่ะสมมติว่าพอสนใจร้านทำเล็บตัวนี้นะคะทุกคนกดเข้าไปที่ร้านทำเล็บได้เลยนะคะรีวิวเขาก็คือค่อนข้างดีอยู่นะคะทุกคนนะเลื่อนดูได้เลยนะคะเขาก็จะมีบริการทำเล็บแบบนี้เนาะทีนี้ค่ะทุกคนเราก็เลื่อนดูสามารถเลื่อนดูรีวิวได้นะคะแล้วก็สามารถไปดูราคากันได้ค่ะทุกคนอย่างอย่างนี้นะคะทุกคนเขาคือมีโปรลดอยู่ค่ะทุกคนจาก สี่ ร้อยห้าสิบ เนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้นะคะทุกคนนะคือแบบดีมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นบริการขัดส้นเท้านะคะของที่ร้านเขานะแล้วก็จะมีพวกสปามือสปาเท้าคือมีเยอะมากๆเลยนะคะสามารถดูโปรไปได้เลยถ้าสีเจลนะคะก็คือจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้นะคะสมมติว่าพอดูมาโอ้ยพอใจกับร้านนี้มากเลยนะคะทุกคนนะก็กดคำว่าซื้อคูปองไปได้เลยค่ะทุกคนอ่ะกดซื้อคูปองนะคะบริการนวดเท้าแบบนี้เนาะพอเรากดซื้อคูปองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราก็สามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้เลยนะคะโดยมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Rabbit นะคะ True Money Wallet นะคะ Shopee Pay ต่างๆนะคะทุกคนบัตรเครดิตบัตรเดบิตสามารถเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆก็เลือกไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนก็กดชำระเงินนั่นเองนะคะแล้วพอเรากดชำระเงินเรียบร้อยค่ะทุกคนเขาก็จะมีเป็นพวกเหมือนเออเป็นหน้ายืนยันนะคะว่าเรามีการจองไว้แล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปที่ร้านค้าได้เลยนะคะแล้วก็ไปยื่นคูปองตัวนี้ให้เขาดูได้เลยนะแค่นี้เลยนะคะบริการง่ายๆจากตัวGoWabiนะคะซึ่งจะบอกเลยว่ามันมีบริการหลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสปานะคะร้านทำเล็บร้านเอยใดคือทุกคนที่สาวๆอยากทำให้เราสวยนะคะมีบริการครบจบในตัวแอป GoWabi แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเสริมสวยนะคะก็อย่าลืมเข้าตัวแอป GoWabi กันนะคะสามารถใช้ง่ายนะคะแล้วก็มีคูปองราคาถูกให้เราสามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะส่วนใครนะคะที่อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้หรือว่าใครเนี่ยที่เคยใช้ตัวแอปพลิเคชัน GoWabi มาแล้วนะคะเคยไปใช้บริการร้านค้าต่างๆมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนนะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนนะคะสนุกกับการเสริมสวยกับร่างกายตัวเองนะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย